ในตอนที่เจ็ด ได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิ ให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี้จงอย่าให้เครียดบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้องเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีก คำว่ากามสุขานิการนุโยค ท่านแปลว่าย่อหย่อน แต่ความจริงกามะแปลว่าความใคร่ เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีก ต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุข ถ้าความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความฟุ้งซ่าน แล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราว ทำเอาแก่กันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน แต่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับ ได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจ ทำน้อยๆแต่ได้ผลมากที่เอา ก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่ง ที่บรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านที่สอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่าน ในการที่ท่านนึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่อง แต่ที่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาสิ อย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนอาตมา ไม่ใช่คนได้เจโตปริยญาณขั้นวิเศษวิโส แต่ว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่า ยังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคน แต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลย อาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันที ทั้งทั้งที่ยังไม่ออกจากปาก คือว่าท่านคุยกับคนอื่น อาตมานึกพับเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันที อย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมีญาณพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กัน จะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์เป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมาก จิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับนับถือ พระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุ่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์ แต่ละองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำ ท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอย่าขยันมากนัก การนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้าม เวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไร เรื่องตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่ออาตมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจจาระก็ดี ว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้า ความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริง ไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เธอบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำยังไง ถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกำลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศล ก็จะพาให้ใจของตนและอธิสมานกายของตนลงนรกไป ท่านแนะนำดี แต่ก็แนะนำด้านไอ้เอากำไร ท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆแล้วได้กำไรสูงๆนักค้ากำไรแต่ไม่เกินควร ถ้าเกินควรนั่นก็หมายความคิดต้องการกำไรเลยนิพพานนี่เกินควรแน่ ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินควร เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพาน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การเอากำไรท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามาก เหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจมันคิดแล้ว พอถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามาก ถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทำใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัว เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี ท่านก็แนะนำว่าถ้าทำไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดี การเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียว นั่งนอนยืนเดินใช้ได้ ถ้าอยู่ตามลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่งเหยียดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่าง นอนก็ได้เอนกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาเรียกจงกรม เป็นว่าทำได้ทุกอิริยาบถ แต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความง่วงขึ้นมา ถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลย นอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนา เพียงเท่านี้ ถ้าภาวนาให้หลับไป ถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานเมื่อไรจะตัดหลับทันที แล้วท่านก็บอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงฌานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจนกว่าจะตื่น ถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลตามกำลังฌานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้ว ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าขั้นของสัญญาสามทำอะไรไม่หนัก ถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลย คำว่าปฐมฌานท่านเป็นเครื่องสังเกต ก็คือว่า ขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดี หรือพิจารณาอยู่ก็ดี รู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม ในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่าง ได้ยินชัดเจนแจ่มใสตามกำลังที่เขาส่งเสียงกัน ในขณะนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมฌานไม่มีอะไรหนัก นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆและก็การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าใช้กำลังใจจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทำอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยจักขุญาณ ในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้น กับหลักสูตรของอภิญญา ถ้าได้มโนมยิทธิซึ่งมีทิพยญาณอยู่ด้วยจึงจะทำได้ ถ้าเราไม่ได้ หมวดสองหมวดนี้ ก็ใช้จับรูปพระพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอ ทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทำนิดนิดหน่อยจะมีอานิสงส์หรือ จงอย่าลืมว่าทำครั้งละนิดครั้งละหน่อย ทำครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอานิสงส์ ขณะที่เราทำจิตไปสมาธิเมื่อไหร่เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันที พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน ความดีจะสะสมตัวอยู่เสมอ ถ้าถามว่าคนที่ทำความดีวันเล็กวันน้อย ตายแล้วจะมีอานิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใด ความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องขอประทานอภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่อาตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระ การตายนี่มันตายจริงๆไม่ใช่ซ้อม แต่ตายแล้วกลับฟื้นคือขึ้นมาขอประทานอภัยดื่มน้ำนิดหนึ่ง มันกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นๆ ขอความตายตอนต้นมาคุยกันและเวลาสักประมาณสิบสี่นาที ท่านทั้งหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันละน้อย ทุกๆวันย่อมมีอานิสงส์ อาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็ก ต้องถือว่าพอจำความได้ ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ แต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจัง ถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสั่ง ต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ ต่อไปจะนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้ เพราะเครื่องลงอาญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็ว แต่ขืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้ว ไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลก มันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็ดขาดทันทีทันใด ไอ้การกลัวทำว่ากลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่ได้กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เร็วน่ากลัวมาก ถ้าวันไหนบังเอิญนอนหลับไปก่อน ไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธให้ท่านฟัง หรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยิน บังเอิญเข้าที่นอนก่อนท่าน แล้วก็หลับไป เข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นขึ้นมาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุทโธก่อน เราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋ยวนี้ ก็นอนว่าทั้งท่านเองว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ก็ไม่ใช่พุทโธมันกลายเป็นพุทโธไป ท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไป อาศัยอย่างนี้จนทั้งเป็นเด็กโตอายุสิบปีเศษ แต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยอาตมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างหรือเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็ก แต่ความรู้สึกมันกลัวมาก ถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีพิพาท ได้ยินเสียงแต่โพลมอนก็ดี หรือตีกลองประโคมศพก็ดี ที่ตอนนั้นนอนไม่ได้แล้ว คนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับ ทับตีนมุ้ง อุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้าง เกรงว่าผีจะลอดมุ้งเข้ามาบ้างเอามาทับตีนมุ้งเข้าไว้ ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้ ที่เวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข้างในคือในห้อง เขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอก ก็ยังกลัว เวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออก ถอยหลังมาหาประตูเกรงว่าผีจะมาจับหลัง ในเมื่อท่านแม่ท่านบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ ปกติผีนี่กลัวคำว่าพุทโธคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้ไปถ้านึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาว่าพุทโธทันที ถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ว่าขอบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงช่วยกำจัดผีไปให้ไกลแสนไกลและภาวนาว่าพุทโธ ในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาว่าพุทโธ ญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าอาตมาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้า แต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบวชแล้วนี่เข้าใจชัด ตอนที่บวชใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปาน คืนวันหนึ่งลุกขึ้นมาเช้ามืดเจริญพระกรรมฐาน เช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวัน เวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติ เพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสอง ก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นเขาเรียกตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้าง ล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสวดมนต์เสร็จถึงเวลาตีสองตรง ลุกขึ้นเจริญพระกรรมฐาน คือมานั่งพระกรรมฐานภาวนาตามอัธยาศัย มาวันหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง จะล้างหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดใช่ไหมเมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองร้อยคนกว่า โดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองดูอะไรกันแน่ เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้น ก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้ มันเลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดมาตามมาโดดในกุฏิ นั่งกรรมฐานมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบาย พอถึงตีสี่เลิกพอพระลุกขึ้นสวดมนต์ ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคร่อมอก ก็ตั้งตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ หวายตีผีตีมัน มันก็กดมือขวาไว้ พอจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้ จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่าคาถาขับผีเพราะว่าไปจบมันบอกว่ากูไม่กลัว ว่าอีกบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีกครึ่ง เพราะแต่ว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหน ก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอ โลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้า มนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่าน นึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยกำจัดผีตัวนี้ แล้วนึกภาวนาในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพรวดเดียว เจ้าผีก็โดดหกกระเมงเก่งเก้โดดวิ่งหนีไปเลย นี่ธรรมดาท่านพุทธบริษัท ความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกก็ไม่ได้ ผลมากดปรากฏสมัยเมื่อบวชพรรษาแรก แล้วมาว่าถึงผลอีกผลหนึ่ง ต่อมาอายุสิบปีเศษๆก็เกิดเป็นโรคอหิวา ตายกับเขา แต่ตอนเป็นโรคอหิวาใหม่ๆเริ่มเริ่มท้องเดินใหม่ๆท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธ แต่ท่านเอาพระพุทธรูปมาตั้งให้เห็น พอท่านบอกมองดูพระพุทธรูป แล้วว่าภาวนาว่าพุทโธ พระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรค มันเจ็บมันเสียดท้องเหลือเกินมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพลียมีความร้อนสูง พอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติยังดีใจก็ภาวนาว่าพุทโธ ตอนนี้ลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคด้วยเถอะ เห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณลีเทพบุตร ภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตอนนี้หลับตาแล้วไม่อยากลืมตา เห็นภาพรูปลอยข้างหน้าใสแจ๋วใสสะอาดมากเหลืองอร่าม ภาวนาไปภาวนาไปพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกที ผลที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์ และว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่น ตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนา เพราะมัวไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย ตอนนั้นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานกาย เมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ไปเป็นคน แต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติ ไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เนื้อเป็นแก้ว เนื้อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆและพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชฎาด้วยเป็นทองคำทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคำผิวทองคำทั้งหมดประดับไปด้วยเพชรแพรวพราวเป็นยับเป็นเพชรใสเป็นประกายมากสวยมาก ร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามทีมันเบาหมด จะยกย่างไปตรงไหนมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยลอย มันเบาเหมือนกับนุ่นปลิวลม ตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บ้างไปหาท่านลุงบ้างเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกับผู้รับฟัง อาจจะสงสัยถามว่าเสียดายร่างกายไหม ก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสกปรกเหลือเกิน มันมีแต่ความสกปรกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วใสเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคำทั้งหมด เครื่องประดับประดาสวยสดงามและประดับไปด้วยเพชรเพชรนี่เต็มไปหมด ผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้น ไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลย ในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปยืนยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณสองร้อยคน มีหัวหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมา หัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้าง แล้วมีสองคนขนาบกลางมีคนท้ายมีคนหลังหนึ่งคน เวลามันเหลือน้อยบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ถามคนหน้าว่าลุงจะไปไหนครับ เขาก็กางตำราออกมา เปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้ กลับเข้าบ้านเสีย อาตมาก็นึกในใจแต่ลุงนี่บ้า ถามว่าไปไหนดันบอกว่าไม่มีในบัญชี แต่จะบอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอก ต่อมาก็ถามคนตรงกลางตรงหลังเขาก็พูดเหมือนกัน ก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆมันไม่รู้สึกเหนื่อยเขาเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่าละเมาะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่ เขาก็เกิดสำรวจคนด้านทางด้านโน้นเป็นนรก ยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของพญายมมีอาคารสามหลัง และมีคนประเภทมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆกลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้าง มีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบองมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไร ท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายม ภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรก ให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทำความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่ เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรก ชี้เป็นใดข้างหน้าไกลมาก แต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับท้องฟ้า ท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่น ถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้มั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลาน คนที่ภาวนาด้วยพุทโธหรืออรหังก็ตาม หรือภาวนาว่ายังไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ ถ้าลุงปล่อยให้ลงไปลุงมีโทษจะต้องถูกทำโทษขอให้หลานกลับ ท่านก็แนะนำว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาที่นี่ ลุงจะให้ดูทุกอย่างก็เป็นความจริง ทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันที นึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรก อยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดอยู่ใกล้ๆเป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายการคำภาวนาว่าพุทโธแม้แต่เล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้ แต่ว่าเวลานี้จะพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดี สำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี